เอาล่ะครับผมก็ต่อจากตอนเดิมที่แล้วเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับดอภาคสองเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศมาเลยนะครับและตอนนี้นะครับผมขอพูดเบาๆนิดนึงนะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเจ็บคอนะครับ โอเค มาตอนนี้เราก็มาเริ่มที่ห้องหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งคุณเห็นนะครับว่าตอนนี้ของของผมคือแบบเต็มตัวไปหมดแล้วณตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวพาพรีวิวนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกคือเลเซอร์เลยครับผม อ่ะเลเซอร์ข้อดีของมันคือที่ผมรู้นะตอนนี้เนี่ยก็สามารถ ชี้มองเห็นอะไรจากไกลๆได้ดีนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเลยนะที่ผมได้มาก็คือ เอ่อเครื่องไฟฉายคาดคาดอกนะครับผมซึ่งมันก็ติดมันก็จะติดอยู่กับตรงอกเราตลอดเวลานะครับผมซึ่งเราสามารถใช้ไอเทมอื่นได้นะครับผมซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับก็อีกอย่างที่ผมได้มาก็คือไฟฉายนะครับซึ่งเป็นกระบอกเบลเลอร์เลยนะ ถามว่าได้มาจากไหนนะครับผมได้มาจากการเปิดกล่องนะครับผม ซึ่งมาจากในเถาวัลย์นะครับผมที่ผมนั้นหาวิธีเปิดไม่ได้นะครับซึ่งมันต้องใช้กรรไกรตัดหญ้าในการเปิดนะครับผมก็ตามนี้นะครับก็ใน part นี้เนี่ยขอไปไกลๆสุดๆเลยขอไปไกลสักด่านร้อยห้าสิบอะถ้าไปไกลได้ก็ดีอะ ผมอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยได้นะตอนนี้ผมเจ็บคอมากนะ ร้อยยี่สิบโอ้โห เรากลับมาเจอมันอีกแล้วนะครับ รอดูก่อนรอบนี้ โอเค โอเครอบนี้ผมว่าผมได้อยู่ เข้าตู้ก่อน เข้าด่วนเลยทีนี้โอเครอบนี้ผมต้องใจเย็นๆนะครับผมในการเล่นเลย เพราะว่าสำคัญมากนะถ้าผมตายโอเคไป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  ไปต่อครับไปต่อโอเคอย่าอย่าเพิ่งสนใจอะไร ตอนนี้หาทางออกให้ได้ก่อน โอเคร้อยยี่สิบสี่ไปได้แล้วไม่อยู่แล้วครับพี่น้อง ใครจะอยู่ก็อยู่ เอ้ย ผมอาจจะอืดๆนะเพราะผมรู้สึกไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยดีที่คอเนาะอย่างที่บอก โอเคแต่ว่าผมอยากจะเล่นให้ได้ โอเค โอเคครับโอเค คือผมบอกไว้ก่อนนะว่าเราเนี่ยสามารถถือของได้แค่หกอย่างนะครับ ถ้าไม่นับเอ่อพวก object พิเศษนะถ้าไม่นับไอ ไอชิ้นส่วนไฟฉายนะผม ก็ก็จะถือได้หกอย่างเนาะเออ ซึ่ง เราต้องดูให้ละเอียดนะว่าผมจะพลาดตรงไหนไป มันให้ต่อกี่ฟิวก็ไม่รู้เนี่ย ผมยังหาตัวขึ้นปั่นไฟไม่เจอที คือพอผมผมเนี่ยมันเจ็บคอเนี่ยไม่มันหมดอารมณ์ที่จะพูดเลยว่ะ เออผมก็ไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนกัน เออ ไม่ได้ตอนนี้นะครับ แต่ว่าขออภัยแล้วกันนะถ้าผมพูดเอ่อดูน้อยแปลกๆนะผมเจ็บคอสุดเลยตอนนี้ เออ โอเคมา คือรอบนี้คือผมได้เจอกับไอ้กรรไกรตัดหญ้าพี่ที่มันเอาที่มันเป็นเถาวัลย์พันกับกล่องเว้ยผม ผมก็แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะแต่โชคดีมากที่ได้ไปเจอห้องแบบนั้น ซึ่ง ก็ถือว่า ประหยัดตังค์อ่ะไม่ได้ไปซื้อของไอ้พวกนั้นให้เปลืองตังค์ไงนะผมยังไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยนะ โคตรชิว มาร้อยยี่สิบเจ็ดละ โอเคนะ รัชมาเหรอ เอ๊ะมาจริงด้วยโอเคโอเคผมรออยู่ เข้าตู้ โอเค ร้อยยี่สิบแปดโอเคผมต้องจำเลขไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวโดนในห้องหลอกนะครับผมเราตายเพราะห้องหลอกนะจาก part ที่แล้ว นะครับ ร้อยยี่สิบเก้าไปต่อเลย โอเคเอ้ยเฮ้ยแมลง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  นี่ครับประโยชน์เลเซอร์เห็นปะมันชี้ห้องจากระยะไกลไกลได้เลยนะซึ่งและเราไม่ถูกโจมตีจากพวกแมลงซะด้วยนะ และแถมใช้ถ่านไฟฉายในการเปลี่ยนเช่นกันนะถือว่าดีมาก โอเคผมจะรีบไปแล้วกันตอนนี้มันจะนานไปแล้ว ปั๊บ อันนี้เมื่อกี้สามสิบเอ็ดใช่ไหมต่อไปสามสองนะครับ ผมต้องใจเย็นนะคือผมตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ สามสองไม่ใช่เราเพิ่งเข้ามานะครับสามสาม คือรอบนี้ผมไม่โง่แล้วแต่ผมยอมรับก่อนเลยนะว่า ผมไม่ได้กลับไปเล่นเลยนะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งผมป่วยเว้ยแล้วผมมันก็ไม่ได้ลงคลิปไปสักพักหนึ่งเลยนะทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยหมดกำลังใจทำอะไรหลายอย่างจากการป่วยเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะป่วยเพื่อ แต่ว่าสาเหตุนะครับผมก็มาจากการที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผม ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ย ป่วยนะครับแล้ว ประจวบเหมาะกับว่าช่วงนั้นฝนตกด้วยนะครับผมแล้วก็เลยป่วยหนักกว่าเดิมอีก สามสิบห้าเฮ้ยเฮ้ยฮอนเหรอเฮ้ยฮอนมาแน่เลย โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไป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  ผมไม่รู้มันตามผมมาหรือเปล่านะแต่ว่าผมต้องรีบไปแล้ว ไม่มีเวลาให้ ตัดสินใจมากครับผม เราต้องไปต่อ แต่ผมรู้สึกมันถูกตามนะสามหกถูกปะ โอเคโอเคออกมาแล้วออกมาแล้ว แบบนี้ก็มีนะเพิ่งรู้นะโอเคสามเจ็ด โอเค เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย สามเก้าไม่ใช่สามแปดดิ สามแปดถูกนะครับ โอเคสามแปด แล้วรัชมันมานะครับ confirm แล้วสามเก้าไป ยาวๆยาวๆเจ็บคอ แต่ก็อยากพูดนะเออพูดกับอยากพูดกับผู้ชมนะครับไม่อยากจะเงียบเยอะ โอเคสี่สิบแล้วครับ เรามาได้เกือบครึ่งทางแล้วสู้ๆ สี่สิบใช่ไหม เออถูกแหละผมอาจจะลืมเองก็ได้นะครับคงไม่มีอะไรมั้งห้องนี้ โอเคนะ ผม เฮ้ยไกลไหน เอ้ยอ้าว ใครล่ะทีนี้สี ไอ้เชี่ย มาว่ะ โอเคนะครับ มาแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเราวิ่งเร็วไอ้เชี่ย ไปดิ อะไรอ่ะกด spacebar เพื่อจะโดดโดดโอ้โห โดดได้ด้วยรอบนี้ ตามไกดิ้งหลังไปครับ ตามไกดิ้งหลังไป โดด ไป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 ไกดิ้งไหลไกดิ้งไหล โดดโดดโดดมันตามมาติดๆเลยผมผมนี่เสียงมัน โดดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โดดเอ้ย สี่สามสี่สามแล้วไปครับขวาขวายาวๆเลยยาวๆนึกว่าจะยากปะโถย อยากแค่ประมาทก็พอเราถูกหินขวางได้ตลอดเวลานะครับไปเลย มันมันตามผมมาใกล้ๆแล้วมันตามผมมาเรื่อยๆแล้วไปสี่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  โอเคครับโอเคครับ ปึ๊บโดดเจอสะพานให้โดดทันที อย่าลีลาอย่าลีลาเอ้ย ปึ๊บ ขวาขวาขวาปึ๊บโดด สี่สิบห้า โอเค เมื่อไหร่ถึงหนึ่งเขาออกวะ เฮ้ย จะล่วงเหรอไม่ อย่าล่วงดิอย่าไม่จบแล้วโอเคไม่ล่วงมีอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอ่ะเออต้องก้มโอเคผมต้องก้มผมต้องก้มโอเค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  เจนะเจนะเจนะโอ้โหรถไฟเหาะอือหือ สนุก อ่านี่ไงอ่ะ มาก้ม โอเคสี่หก ขวาโอเค เกือบไม่ทันเมื่อกี้ ซ้าย เสียวเสียวเสียวโอเคโอเคนะ สี่เจ็ด ขวา เกือบแล้วซ้าย โอเค ขวาเอาไม่ใช่นี่หว่าทางโค้ง มึนหมดแล้ว โอเคครับถึงไหนแล้วเนี่ย ซ้ายโอเค ตอนนี้ผมรอกด A กับ D อย่างเดียวเลย ก้มโอเค โอเคมาถึงตรงนี้แล้วคืออะไรครับ เอาไปไปต่อ เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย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  ตัวแล้วน่ะ ไอตัวขาวๆตัวนั่นเกาะบนกำแพงอ่ะแต่นี่ตัวเบลเลอร์เลย ไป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  ไปไป โย easy easy ครับผมโอเคมา เรามาอะไรกันต่อเนี่ย Press for power โอเคกดเพื่อเพิ่มพลังงานโอเคมา จะบอกนะ puzzle ไม่ชอบ puzzle ดิน่าไง พูดถึงก็มาเลย puzzle โอเค อะไร A ใช่ไหมมันมี A B C D สี่เครื่องรหัส ให้เราใส่รหัสนะผมกรอกรหัสเจ็ดห้าสองโอเคตามนี้นะครับ โอเคอันนี้ A นะครับ เจ็ดอ่าเดี๋ยว เจ็ดห้าสองซับโอเค โอ้ติดแล้ว อืมตรงนี้มีเถาวัลย์นะก็ตัดได้นะ โอเคผมมีกรรไกรตัดหญ้าพอดีเลย โอ้เจ๋ง แล้วก็อันนี้โอเคครับดีมากดีมากได้ของดีมาก B อยู่ไหนคือคำถาม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปกดนั่นกดปะ มันไม่ยอมมันยังอยู่ที่เดิมเลย นี่ไง press for instruction โอเคต่อไป B เจ็ดสามหนึ่ง เฮ้ยผมได้เสียงสองเสียง ข้างหน้านี้ครับใช่ไหม ตอนนี้อ่ะ โอเคอยู่ทางซ้ายเรานี่เองครับแสดงว่าไปได้หลายทางเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใช่มันปะ ใช่ครับเดี๋ยวแจกแบตกันเลยไปหนึ่ง ต้องใช้แหละยาวๆทีนี้ ทำไง ยังมีหน้าหัวลอย อะ เอา อะไรวะ